ที่นี่น้ำตกโตนงาช้าง น้ำตกโตนงาช้างตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่ง เนาะวันนี้ก็ผู้คนมาหนาแน่นมาก เนาะ ลูกเล็กเด็กแดงโอ้เต็มไปหมดเลย นะครับนี่บรรยากาศสดๆนะครับที่น้ำตกโตนงาช้าง ชั้นหนึ่งนะครับ ตำบลทุ่งตำเสานะครับอำเภอ หาดใหญ่จังหวัดสงขลา มาดูปลาสดปลาตัวเป็นๆนี่ นะครับปลาตัวเป็นๆปลาเป็นๆปลาเป็นๆ มาดูนะมาดูกันมาดูกัน มาดูปลาเป็นๆกันอยู่ในน้ำตอนนี้น้ำตกโตนงาช้างชั้นหนึ่ง นะครับชั้นหนึ่งนะครับโอ้โห ปลาดูปลาดูปลาดูปลา ดูปลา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  ครับดูปลาดูปลาดูปลา ดูปลาดูปลาดู